สวัสดีค่ะ รวมรถมือสองทั่วไทย สวยคุ้มพร้อมขับค่ะ รถแต่ละคันเราเลือกสภาพดี เครื่องเกียร์พร้อมใช้งานค่ะ อย่าโอนเงินก่อนดูรถตัวจริงนะคะ ให้ปลอดภัยที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่องรถยนต์มือสองภาคใต้ค่ะ วันนี้เราจะพาไปดู รวมรถกระบะไม่เกิน 200,000 บาทสำหรับคนที่กำลังมองหารถใช้งานดี ขับทางไกลสบาย และเอกสารพร้อมโอน เริ่มกันที่คันแรกนะคะ นี่คือ Isuzu D-Max 2.5 SLX ปี 2007 รถคันนี้เจ้าของดูแลดีมาก สภาพเดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนัก สีสวยรอบคัน ภายในสะอาด แอร์เย็น ใช้งานสบายๆ ฟิล์มใหม่รอบคัน เครื่องยนต์ดี ไม่ไอไม่พ่น เกียร์ดี แชสซีสวย ช่วงล่างแน่น รถไม่เคยบรรทุกหนัก ราคาปัจจุบัน 169,000 บาท พร้อมโอนค่ะ สนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงที่ 062-338-8455 F รถอยู่ที่รถบ้านดอนพุธ สระบุรี ถ้าไม่สะดวกมาดูรถ สามารถวิดีโอคอลดูได้เลย และมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ คิดค่าขนส่งตามจริง
มาต่อกันเลยค่ะกับคันที่ 2 คันนี้เป็น Isuzu D-Max i-TEQ Gold Series Highlander 3.0 ปี 2008 แคปตัวสูงโรงงาน เกียร์ธรรมดา เครื่องดีเซล Common Rail 3.0 VGS Turbo บวก Intercooler เครื่องแรงแต่ประหยัดน้ำมัน ใช้งานได้ยาวๆ รถสีสันตามสภาพ หน้าหลังเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ช่วงล่างดี คลัตชีสวยเดิม ไม่ผุ ไม่ดาม เบรก ABS มีแอร์แบ็ก2ลูก กระบะมี liner บวก คอกสแตนเลสพร้อมใช้ ล้อแม็ก 18 นิ้วยางดีทั้ง 4 เส้น มีอะไหล่ครบ แอร์เย็น ภายในสะอาด ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ พินมาร์กรถอยู่บางใหญ่ นนทบุรี ราคา 128,000 บาท ซื้อไปใช้เองสบายๆ โทร 062-932-2525 รถพร้อมใช้เอกสารชุดโอนครบ และใครที่สนใจจริงๆ สามารถดูรถได้ แต่เจ้าของขอสงวนสิทธิ์เรื่องส่งรูปเพิ่มเติมหรือวิดีโอ นี่คือรถพร้อมใช้งานสำหรับคนที่มองหากระบะดี ราคาหลักแสนต้นค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ กับคันที่ 3 คันนี้เป็น Isuzu D-Max ปี 2004 รุ่น SLX ตัวนี้ถือว่าหาไม่ง่ายในสภาพแบบนี้นะคะ เจ้าของบอกเองเลยว่า ขายเองไม่ผ่านเต็นท์รถดูแลดีมาก เครื่องดี เสียงแน่นไม่ไอ ไม่พ่น ยางใหม่ทั้งชุด พร้อมขับใช้งานด้วยทันที บอดี้โดยรวมยังสวย ภายในสะอาดเรียบร้อย แอร์เย็นฉ่ำ ใครที่กำลังหากระบะใช้งานดีๆ ในงบประหยัดหลักแสนต้นๆ ต้องคันนี้เลยค่ะ ราคา 139,000 บาท ขายสดเท่านั้น รถอยู่ที่อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สนใจติดต่อ 091-669-6324 คันนี้บอกเลยค่ะ เจ้าของขายเอง สภาพดี ราคาน่ารักแบบนี้ไม่เจอบ่อยนะคะ
มาต่อกันเลยค่ะกับคันที่ 4 คันนี้คือ Isuzu Dragon Eye ปี 2002 รถในตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดและทน เครื่องยนต์ดีมาก เจ้าของเดิมมือเดียวป้ายแดง ใช้น้อย ไมล์แค่ประมาณ150,000รถสวยพร้อมใช้งานเลยค่ะ เครื่อง 2.5 ดีเซล เกียร์ธรรมดา ขับนิ่ม ช่วงล่างแน่น ภายในสะอาด แอร์เย็น เพลงเพราะตามสไตล์รถบ้านที่ดูแลดี ล้อแม็กยางเต็ม ภาษีไม่ขาด เอกสารเล่มพร้อมโอนทุกอย่าง ราคาเพียง 168,000 บาท รถอยู่สะเดาแต่พร้อมนัดดูได้เลย โทร 083-115-0906 โทรได้ 24 ชั่วโมง หรือแอดไลน์ได้เลยนะคะ รถคันนี้เหมาะมากสำหรับใครที่มองหากระบะดีๆ ใช้งานได้จริงในงบไม่เกิน 200,000 ค่ะ มาต่อกันเลยค่ะกับคันที่ 5 บอกเลยว่าคันนี้รถบ้านแท้สวยจัด1ในร้อยเลยนะคะ นี่คือ Isuzu D-Max 4 ประตู ปี 2004 เจ้าของดูแลดีมาก สภาพภายนอกยังเนียน เดิมรอดคัน ไม่มีผุ ไม่มีชนหนัก เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซล เกียร์ธรรมดา ขับดี เครื่องแน่น เกียร์สมบูรณ์ แอร์เย็น เพลงเพราะ ภายในสะอาดเรียบร้อย เหมาะกับทั้งใช้งานในเมือง หรือวิ่งต่างจังหวัดได้สบายๆเลยค่ะ ภาษีปี 69 พร้อมโอนทันที งบประมาณ 138,000 บาท ต่อรองได้เฉพาะหน้ารถเท่านั้นนะคะ รถอยู่จังหวัดชัยนาท สนใจติดต่อ 092 598 9596 รถสวยแบบนี้ถ้าเห็นแล้วชอบอย่าช้านะคะ เพราะของดีแบบนี้มักอยู่ไม่นานจริงๆค่ะ
มาต่อกันกับคันสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยค่ะ ปิดท้ายกันอย่างสวยด้วย Mitsubishi Triton Cab Plus 2.5 VG Turbo ปี 2012 เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ 2.5 VG Turbo DID สภาพแห้งสะอาด ไม่มีรั่วซึม เกียร์เข้าเนียนนุ่มไม่กระตุก ช่วงล่างแน่น ขับดีสุดๆ ภายในกว้าง เบาะหนังดำสวย พวงมาลัยพาวเวอร์จับถนัดมือ พร้อมเครื่องเสียงจอ 2 ดิน และแอร์เย็นฉ่ำทั้งคัน ราคาพิเศษเพียง 199,000 บาท ขายเงินสดเท่านั้น รถอยู่กรุงเทพ ย่านบางบอน 1 ซอย 12 แยก 2 สนใจโทร 099-363-9236 หรือ 092-896-9414 มีบริการส่งทั่วไทย วิดีโอคอลดูรถจริงได้ รับประกันตัวถังเดิม ไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำ หรือจมน้ำ และนี่ก็เป็นคันสุดท้ายในคลิปรวมรถกระบะไม่เกิน 200,000 บาทของวันนี้ค่ะ ใครกำลังมองหารถราคาประหยัด สภาพพร้อมใช้งาน อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ราคาดีๆ แบบนี้อีกค่ะ